ที่ 34 พลตรีสมเจต ภักดีบรรณดิษฐ์ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญทุกท่านประนมมืออยู่ในอาการที่สงบครับ เรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ เชิญกล่าวคำอาราธนาศีลพร้อมกันครับ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณทายะ ติสรเนนะ สห ปัญจศีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณทายะ ติสรเนนะ สห ปัญจศีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณทายะ ติสรเนนะ สห ปัญจศีลานิ ยาจามะ